พรุ่งนี้เราไปบุญแล้วก็ไปซื้อของด้วยพ่อวันอะไรพรุ่งนี้นะ
นี่นะคะ เราไปดูนะคะ
เราไปซื้อของเนี่ยบอก
นี่นะคะ รถลุงมาแล้วนะคะ รถลุงมาแล้วนะคะ รถลุงมาแล้วใครเป็นคนขับนะคะ ไปดูนะคะ นี่ไปดูนะคะ อืม โอ้นี่นะคะ รถลุงพลนะคะ แต่ลุงพันธุ์เป็นคนขับมานะคะ แปลกมากเลยนะคะ
แต่ว่า
นี่นะคะ ลุงพันธุ์ขับรถลุงพลมานะคะ
เข้าบ้านไม่ได้หรอครับเนี่ย
นี่นะคะ
ตาล็อกบ้านแล้ว
โอ้ตาล็อกบ้านแล้วนะคะ
ตาล็อกบ้านแล้ว
ไม่เห็นหรือเปล่าคะ
ตางงอย่างวะ
ไปแล้วเอารถเข้าไม่ได้นะผม
อ้าวก๋วยเจ๋งงงนะคะ นี่รถลุงพันธุ์นะคะ นี่นะคะ โอ้ ไทยบ้านนอกก็เพิ่งกลับมานะคะ
ไป สกลไปทำอะไรสกลครับ เรื่อง ทะเบียนรถ อ๋อ
ปานิกี้ นี่นะคะ ก็ตาชาญออกมาเปิดประตูให้นะคะ เปิดออกมาเปิดประตูให้ไทยบ้านนอกนะคะ
ไปล้างรถมาหรือเปล่าครับเนี่ยเป็นน้ำเนี่ย
ฝนตกน้ำบ่
ฝนตกบ่เดี๋ยวนี้
ก็เป็นเม็ดเม็ด
โอ้ฝนมันตกอยู่หลังสวนยาง เออครับ
จริงบอก
ฝนมันตกอยู่หลังสวนยางเห็น
อ๋อ
ไปจอดยึดอยู่นั่นแล้วก็เสียยางใส่
นิกกี้
แล้วแต่ล้อไม่เปียกนะ
นี่นะคะ ก็ไทยบ้านนอกก็ขับรถเข้าบ้านแล้วนะคะ
ขับรถเข้าบ้านลุงพลแล้วนะ
เข้าบ้านลุงพล
ตาซานพยานปีหลอก
ตาชาญทานเม็ดกระบอกไหมคะ ตาชาญ ตา
ใช่แล้วดีแล้วต้องเอาอะไร
นิกกี้
เพราะว่าต้องทำเป็นกระดิ่งเนาะ
กดกดกริ่งกดกริ่งในบ้าน กดกริ่งข้างนอก
ถ้าหากถ้าหากป้ามาเขาก็เขาก็โทรศัพท์เข้าไปหา โทรศัพท์ไปหาเราให้เบอร์โทรเขาไว้นะมันก็ เราก็โทรอ่ะรู้แล้วใครมาเปิดประตูนี่ก็ลืมไปเมื่อเช้าก็ว่าไม่ไม่เออเอากุญแจลุงพันลุงพันไปธุระ อ้าวกุญแจไปนะวะเดี๋ยวป้าตาก็ แต่ตาก็ลืมลืมว่า
ลืมลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์จะมาไหมนะวันนี้นะตาก็ลืม
โกโกลุงพันธุ์ไม่มาเหรอครับ
เออ
กะว่าจะนอนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เออคิดว่าลุงพันธุ์ไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่มาแล้วก็ดี
ลุงพันธุ์มาแล้วนะฮะ แต่ว่าตาชาญลืมลุงพันธุ์
ลุงรถลุงพันธุ์อยู่ที่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้รถลุงพันธุ์อยู่โน่น
ค่ะ
อืม
แต่รถลุงพลอยู่นี่
ครับไม่เป็นไรครับ
นี่นะคะก็นี่ไทยบ้านนอกก็มาแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับลุงพันธุ์ครับ
ยักงัดยังออกมา ของฝากของตอนของฝากของฝากความลับทางราชการ
ทำ แล้วค่อยจะเก็บไว้เถอะ เออ เออแล้วค่อยจะครับ ว่าก็เอาเพื่อนเพื่อนนี่ประดึกได้เขาบ้าเอามาเอาของมาเอาในที่ส่งนะครับ
ลุงพลไม่มาแต่ลุงพันธุ์มานะคะ
นี่นะคะใช่นะคะ
แล้วก็ทำแกล้งไปเขียนผิดลุงพลมาแล้ว
ลุงพลมาแล้วลุงพลมาแล้ว
งานนี้โดนเละอีก
เออ
บ่
ลุง
นึกว่า
รถใครมา รถใครมาอีก
รถใครรถใคร
รถใคร รถใคร โอ๊ย
รถไฟมาก็จะ
รถใครมาคะ
วันนี้ถ่ายได้นะคะ
นี่นะคะรถก็กำลังชะลอนะคะ รถใครเนาะ
ไม่รู้ จอดเบิ้งรถนี่แหละรถไฟ
นี่นะคะ
โอ้โหทำไมมีซ่อนมีใส่
โอ้นี่นะคะ
เหมือนไปขึ้นบ้าน
โอ้ชะลอชะลอ
น่าจะไปวัดต้นบุญ
น่าจะใช่มั้งค่ะ อืม
เมื่อแล้ว
นี่นะคะก็
ไม่อยากจะเชื่อ
บ้านลุงป้าก็เห็นแต่ยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์อะไรมาก็พากันเยอะมาเลยนะคะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นพี่
ใช้ตรวจใช้ตรวจ โอ้โห
นี่นะคะสู้ๆนะคะเจ๊อ้วนสู้ๆนะคะ นี่นะคะสู้ๆนะคะนี่
อะไรลูกเอ้ย
นี่นะคะโอ้นิกกี้นี่เห่าจังเลย นิกกี้นี่เห่าจังเลยนี่นะคะ เราก็อยู่เฝ้าบ้านให้ลุงก็อ่าเราก็ต้องดูนะคะ ว่ามีรถใครมาเราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้พอฟื้นนอนแล้วนะคะ
มานั่งอยู่ตรงนี้บอก
พอฟื้นนอนแล้วนะคะ
พ่อฟื้นจะนอนแป๊บหนึ่งพ่อฟื้นบอก
นอนเลยแม่เรานั่งอยู่นี่
เออนั่นแหละพอเพื่องหิวนอนก็จะปลุกพ่อฟื้น อยากกินกับข้าวก็กินได้อะ
อุ้ยอิ่มแล้วแม่
ตัว
ไปอาบเลยแม่
แม่ยังไม่ได้อาบน้ำ
นะคะเจ๊อ้วนแต่เรื่องบาปบุญมีแน่นะคะ นอนแต่ก็ค่ะนี่นะคะ ก็สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ เราก็นั่งอยู่กันนะคะ เดี๋ยวแอดต้องใส่หมวกนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำค้างลงเนาะ ถ้าน้ำค้างลงเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเราก็ใส่หมวกเอานะคะ นี่อย่างน้อยก็หมวกนี่ก็ช่วย กันเขาเรียกว่าอะไรนะ กันน้ำค้างเนาะ กันน้ำค้างได้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะโอ้สู้ๆนะคะเจ๊อ้วนเนาะ